สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ นักเทรดคริปโตเคอเรนซีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเทรดเดอร์ทีแอดมินเพจคริปโตเคอเรนซี ก็ในภาพรวมนะฮะของตลาดคริปโตตอนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเงียบๆเหงาๆนะครับ แล้วก็น่าจะคงเงียบเหงาไปอีกสักระยะหนึ่งเลยเนาะซึ่งผมเชื่อว่านะครับตอนนี้นักเทรดคริปโตหลายๆคนเนี่ยเริ่มเบื่อกับตลาดแบบนี้แล้วนะครับ ก็คือไม่สามารถที่จะทำกำไรอะไรได้เลยนะครับ แต่ว่า วันนี้เองเนี่ยผมเลยอยากจะชี้ช่องให้เห็นนะครับว่าเป็นเพราะอะไรแล้วก็ ภาพรวมของเศรษฐกิจตอนนี้เป็นอย่างไรนะครับ ก็เลยยกออกมานะครับประมาณ 5-6 ตัวด้วยกันนะครับ ตัวแรกเลยนะมาดูกันนะครับ S&P นะเราจะดูใน Time Frame Day นะครับหรือว่า หุ้นนะครับ500 ตัวแรกนะครับในตลาด NASDAQ นะครับ ในภาพรวมตอนนี้ก็คือร่วงลงมาเหมือนกันหมด นะครับค่าเงินก็คือหุ้น 500 ตัวทุกตัวเนี่ยก็คือร่วงลงมาหมดเลยนะครับเป็นดัชนีรวมนะ ซึ่งก็เหมือนกับคริปโตนะครับเหมือนกับ Bitcoin เหมือนกับคริปโตหลายๆเหรียญนะครับ Total Tree นะครับนี่ก็เป็น มูลค่าเม็ดเงินที่ไหลเข้าสู่ตลาดคริปโตทั้งหมดนะครับก็อยู่ในทิศทางของขาลงนะครับเป็นแนวโน้มขาลงนะครับ S&P ก็เป็นแนวโน้มขาลงนะครับมี กระตุกขึ้นมาบ้างนะครับเล็กน้อยนะครับแต่ก็ยังอยู่ในแนวโน้มขาลงอยู่ใต้เส้น EMA ทุกเส้นเลยนะครับตั้งแต่ 55 100 200 450 อยู่ต่ำกว่าเส้นเนี่ยเป็นเทรนขาลงนะครับ นั่นหมายความว่าต่อให้เป็นนักลงทุนนะที่ไม่ใช่นักลงทุนคริปโตแต่เป็นนักลงทุนในตลาดหุ้นตลาด NASDAQ เนี่ยตอนนี้ก็ ไม่มีกำไรนะครับส่วนการ short ในตลาดเนี่ยมันมีความเสี่ยงมากกว่าการซื้อทำกำไรขาขึ้นอยู่แล้วนั้นต้องเป็นคนที่มีประสบการณ์สูงจริงๆถึงจะ short ทำกำไรได้นะครับในตลาดหุ้นหรือตลาดคริปโตก็ตามแต่เถอะนะ ฉะนั้น ถ้าพูดถึงการทำกำไรในตลาดขาขึ้นคือซื้อถูกแล้วรอขายแพงเนี่ย7-8 เดือนที่ผ่านมานี้ก็คือแย่พอสมควรนะครับนะเป็น S&P ก็ ตั้งแต่ต้นปีมานะครับก็ร่วงมาตลอดนะครับ พอคริปโตเนี่ยคริปโตร่วงมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับก็จะเป็นช่วงประมาณพฤศจิกายนนะครับก็ร่วงลงมา ทีนี้ ในขณะที่คริปโต ร่วงนะครับดัชนีหุ้นต่างๆนะครับร่วงนะฮะสิ่งที่ขึ้นสวนตลาดเลยก็คือ ดอลลาร์ นะครับ ดอลลาร์ขึ้นมาตลอดเลยนะครับ ตั้งแต่1มีนาคมนะครับของปีนี้นะ ขึ้นเรื่อยๆเลยครับ จาก 30 นะ ขึ้นไปถึง 36.62 แล้วครับ ตอนนี้ถือว่าเยอะมากนะฮะ จะไป 37 อยู่แล้วนะครับ ก็แน่นอนฮะ เงินเข้ามาสู่ US ดอลลาร์เนี่ย เป็นสกุลเงินที่ใหญ่มากๆ นั่นหมายความว่า เงินที่ออกจากตลาดหุ้น เงินที่ออกจากคริปโตเนี่ย มาเข้าดอลลาร์หมดแล้ว นะครับ อาจจะด้วย ประธานาธิบดีของสหรัฐอาจจะมีนโยบายเกี่ยวกับค่าเงินดอกเบี้ยอะไรพวกนี้นะครับ เลยสร้างแรงกดดันให้คนจำเป็นต้องถือดอลลาร์ละ 1 2 ก็คืออาจจะเพื่อเก็งกำไรนะครับ พันธบัตรหรือว่าดอกเบี้ยที่ได้ชัวร์ๆนะครับ ไร้ความเสี่ยงอะไรประมาณนี้นะครับ และด้วยสภาวะเศรษฐกิจที่ถือว่าบอบช้ำจากที่โควิดได้ระบาดไปเนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็เชื่อว่า สหรัฐเนี่ยก็มีแนวทางที่จะทำให้ค่าเงินเนี่ย สูงขึ้นเรื่อยๆ ก็คือดึงนักลงทุนเข้ามาสู่ประเทศสู่เม็ดเงินของเขานะครับ ฉะนั้นตอนนี้ก็ 36.62 แล้วถือว่าเยอะมากเลยนะครับ เท่าที่เคยเห็นปรากฏมาเนี่ยสูงที่สุดก็ จะอยู่ที่ 31 สิงหาคมนะครับ ก็ 36 US ตอนนี้กลับมา test high เดิมเรียบร้อยแล้วนะครับ ดอลลาร์เคยสูงในประวัติศาสตร์เท่าที่มีในบันทึกตรงนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ 42 บาทนะครับต่อ1 US นะ ในปี 2005 นะครับ ปัจจุบันนี้ก็ปี 2022 นะครับ ประมาณ 10 กว่าปีที่แล้วเนี่ย โอ้โห 42 บาทนะครับ ตอนนี้ test high เดิมแล้วนะครับ ดอลลาร์ก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปได้อีกเรื่อยๆเลยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันไม่ใช่ สกุลที่เราจะไปลงทุนนะครับ งั้น ผมไม่รู้สิ ก็เงินในพอร์ตคริปโตอ่ะ ผมไม่ได้ซื้อเหรียญอะไรใช่ไหมครับ แต่ว่า ถือเป็น US ดอลลาร์เอาไว้นะครับใน Binance นะครับ ตอนนี้ก็กำไรมันก็เพิ่มมาเองโดยอัตโนมัติ <laughs> นะครับ จากก่อนหน้านี้จำได้ว่าที่ขายคริปโตดอลลาร์ประมาณ 32 33 ตอนนี้ 36 นะครับ ก็เรียกได้ว่า 100 US ได้กำไร 3,000 บาท นะครับ ทุกๆ1โทษทีฮะ 1,000 US ได้กำไร 3,000 บาทนะ30,000 ได้ 3,000 30,000 ได้ 3,000 อ่ะ นะครับ ก็ถ้ามีอยู่ 100,000 US ก็ได้กำไร 300,000 นะครับ 300,000 บาทนะครับ เพราะว่ามันขึ้น 3 บาทต่อ 1 เหรียญนะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ใครที่เก็งกำไร US ไว้อยู่เนี่ย แต่ว่ามันไม่ใช่เหมาะสำหรับการเก็งกำไรครับ อันนี้นานๆทีมันจะเกิดขึ้นได้แบบนี้เนาะ ทีนี้พอเรามาดูตัวทองคำนะครับ ทองคำ time frame day ก่อนนะ time frame day ก็ร่วงมานะครับร่วงมาตั้งแต่ช่วง เมษายนนะครับช่วงต้นปีนะขึ้นอยู่ครับพีคขึ้นไปอยู่ ก็คือคริปโตร่วงทองคำขึ้นก็คือคนออกจากคริปโตมาเข้าทองคำถูกต้องแล้วนะครับแต่ณปัจจุบันนี้เนี่ยตั้งแต่เมษามาเนี่ยเมษาพฤษภามิถุนากรกฎา3-4 เดือนนี้นะครับไตรมาส2ไตรมาส3ไตรมาส2ต้นไตรมาส3เนี่ยก็ถือว่าร่วงหมดนะครับทองคำร่วงเงินไปไหนก็ไปเข้า US นะหุ้นร่วงเงินไปไหนก็ไปเข้า US คริปโตร่วงเงินไปไหนก็ไปเข้า US นะครับ <coughs> เมื่อไหร่ครับที่ ฟองสบู่ US แตกนะครับเงินจะไหลนะครับพอมันอัดเข้าไปมันก็ จะขยายขึ้นถูกต้องไหมครับเมื่อไหร่ที่ฟองสบู่ก้อนนี้แตกนะครับเงินก็จะถูกเทกลับมานะครับแต่จุดที่มันเคยออกมาครับคือเงินเคยใครเคยลงทุนตลาดหุ้นก็จะกลับไปที่ตลาดหุ้นใครลงทุนทองคำก็จะไปกลับที่ทองคำใครลงทุนคริปโตก็จะกลับไปที่คริปโตนะครับมันก็จะโยกไปโยกมามีแค่นี้แหละ แต่ถ้าเราจะเป็นนักลงทุนหรือเป็นเทรดเดอร์เนี่ยเราต้องรู้ครับว่าเงินจะออกเมื่อไหร่ นะครับออกจาก US เมื่อไหร่นะครับแล้วเราไปซื้อดักเอาไว้ไม่ว่าเราซื้อคริปโตซื้อหุ้นซื้อทองคำยังไงก็ขึ้นหมดครับขอให้ US หมดประสิทธิภาพก่อน นะครับ US หมดคือคนไม่อยากจะถือ US แล้วอ่ะด้วยหนึ่งอ่ะมันสูงเกินแล้วได้กำไรแล้วฉันรีบขายออกก่อนแล้วไปลงทุนสินทรัพย์อื่นที่ราคาถูกมากๆแล้วเก็งกำไรไว้ก่อนเนี่ยคือเราต้องเริ่มก่อนคิดก่อนทำก่อนนะครับแล้วเราก็จะประสบความสำเร็จในเส้นทางของการเก็งกำไรหรือว่าเทรดเดอร์นี่แหละนะครับพอมาดูยูโรนะครับมาดูยูโรก็ ร่วงเหมือนกันนะครับร่วงมาเยอะมากเลยนะครับเป็นคู่สกุลเงินที่มีความแข็งแกร่งรองจาก US นะครับ กลับไม่รอดเหมือนกันนะ17 มิถุนายนนะครับร่วงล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 งมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับก็ยูโรคนก็ยังไม่ถือเลยก็ไปถือ US นะครับเพราะว่าโอเคสหรัฐอเมริกาเนาะเขาก็มี การบริหารจัดการถือว่าเป็นมหาอำนาจของโลกในเรื่องของการกุมชะตาการเงินของโลกเอาไว้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเขาไม่ยอมเจ๊งหรอกนะครับต่อให้เขาเป็นหนี้สักเท่าไหร่เขาไม่ยอมเจ๊งหรอกนะครับ ยังไงซะ ในฐานะของ เศรษฐกิจโลกเนี่ยเขาเหมือนเป็นพี่ใหญ่นะครับเขาพร้อมที่จะ เป็นอันธพาล <laughs> ได้เสมอนะครับเมื่อเขาล้มเขาก็แค่ใช้กำลังเท่านั้นเอง <laughs> นะครับยังไงเขาก็ถืออำนาจตรงนี้ได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดอยู่แล้วนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็แค่รอนะครับตอนนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเหงาจังเลยทำกำไรไม่ได้เลยก็ไม่ใช่เฉพาะตลาดคริปโตนะครับตลาดหุ้นก็เช่นกันทองคำก็เช่นกันหรือแม้กระทั่งเงินยูโรหรือว่าคู่สกุลเงินอื่นๆนะครับก็ร่วงหมดเลยจะยูโรจะเป็น เงินรัสเซียนี่ยิ่งหนักเลยนะครับเรารู้อยู่แล้วจากสงครามเนาะเงินหยวนนะครับเงินเจแปนนะครับเงินโอ้หลายๆประเทศครับร่วงหมดนะสิงคโปร์อะไรลิงกิตเนี่ยร่วงหมดเลยนะครับออสเตรเลียนะครับร่วงหมดนะครับก็ ก็เหลือแค่ US แต่ถามว่า US เหมาะกับการลงทุนไหมตอนนี้ไม่นะครับให้ถือเงินสดไว้ตอนนี้ถือเงินไทยก็ได้ถือเงิน US ก็ได้ถือเอาไว้นะครับเป็นเงินสดไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพอมีจังหวะนะครับไม่ว่าจะเป็นตลาดคริปโตหรือตลาดไหนๆเนี่ยเราสามารถที่จะ ช้อนซื้อนะครับในช่วงที่มันถูกๆเอาไว้เนี่ยตอนนี้ถูกทุกตัวนะครับไม่ว่าหุ้นตัวไหนไม่ว่าคริปโตเหรียญไหนไม่ว่า ทองคำเนี่ยก็ถูกหมดทุกตัวนะครับหรือแม้กระทั่ง สกุลเงินแบบนี้นะครับบางคนก็เก็งกำไรแบบสกุลเงินคือไปแลกเงินเลยนะครับที่ร้านซูเปอร์ริชใช่ไหมสีเขียวสีส้มนะเอาเงินไทยไปแลกเป็นเงินยูโรเก็บเอาไว้เดี๋ยวพอวันหนึ่งยูโรดีดขึ้นก็ได้กำไรอย่างเงี้ยครับสมมติเหรียญละ3บาทก็ แลกไว้สักแสนเหรียญอย่างนี้ก็ได้ 300,000 บาทอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็นี่คือตลาดการลงทุนทั้งหมดที่มีในโลกนะครับถามว่า อื่นๆมีอีกไหมมีอย่างเช่นพันธบัตรเนี่ยน้อยผมไม่ค่อยพูดถึงนะครับหลักๆก็จะเป็นหุ้นนะครับหุ้นนะทองคำ หุ้นนะครับทองคำคริปโตอ่ะผม อย่างนี้เลยแล้วก็สกุลเงิน นี่คือเท่าที่ผมศึกษามานะเท่าที่ผมศึกษาเท่าที่ความรู้ที่ผมมีตอนนี้เนี่ย7 ปีจากการลงทุนเนี่ย ในเรื่องของตลาดทุนในโลกนี้ที่เม็ดเงินมากที่สุดแล้วกันนะเป็นอันดับ5อันดับแรกนะครับ5อันดับแรก1เลยก็คือตลาดหุ้น จะเป็นหุ้นไทยหุ้น NASDAQ หุ้น S&P ก็ว่ากันไปนะครับหรือจะเล่นเป็นหุ้นรายตัวก็ได้นะครับ2คริปโต3ทองคำนะครับ4สกุลเงินนะครับแล้วก็5ครับดอลลาร์ งั้นเราจะลงทุนใน5ตัวนี้ครับสลับไปสลับมาเมื่อไหร่เงินไหลออกจากดอลลาร์แล้วก็ไปจับจองซื้อเอาไว้ เมื่อเงินไหลออกจากหุ้นออกจากคริปโตแล้วก็มาซื้อดอลลาร์เอาไว้สลับไปสลับมาตอนนี้ถามว่าผมได้กำไรไหมได้กำไรจาก US นะครับผมฝากเอาไว้อยู่ ก็ เหรียญละ3บาทอ่ะ ไม่บอกแล้วกันว่ามีกี่เหรียญนะครับกี่ US อ่ะนะ1 US ก่อนหน้านี้ที่ผมมีเนี่ยผมได้3บาทอ่ะ จาก33 32ขึ้นมา36จะ37อยู่แล้วเนี่ย นะตอนนี้คืออยู่เฉยๆก็คือได้กำไรอยู่แล้วนะครับสมมติมีแสนเหรียญก็คือ 300,000 บาทอะ แค่นั้นเลย นะครับถ้ามีหมื่นเหรียญก็ 30,000 กว่าบาทนะอยู่เฉยๆเนี่ยนี่คือการเก็งกำไรดอลลาร์แบบง่ายๆเหมือนกับเราแลกเงินซูเปอร์ลิตนะครับแลกจากเงินไทยเป็นเงินดอลลาร์ก่อนหน้านี้ก่อนที่ผมจะมาทำเพจนะครับผมเคยเอาเงินเนี่ยนะครับ ใบแรกนะครับเป็นเงิน มาเลเซียเพราะว่าบ้านผมอยู่ติดกับชายแดนมาเลเซียเนาะเป็นเงินริงกิต ตอนนั้น 7.2 นะครับก็คือ10เหรียญเนี่ยแลกได้720บาท10เหรียญมาเลนะครับ10ริงกิตเนี่ยได้720บาทปัจจุบันนี้ 8.3 นะครับ นั่นหมายความว่า10เหรียญมาเลเนี่ยได้830บาท กำไรเท่าไหร่ฮะ กำไร720กับ830 110บาทครับ 110 บาท เห็นไหมฮะ ฉะนั้นถ้าแลกเอาไว้สัก 100,000 ลิงกิต นะครับก็ประมาณ 72,000 บาท ตอนนี้ก็ได้ 11,000 บาท เห็นไหมฮะลงทุน 77,000 72,000 ตอนนี้ได้ 11,000 นะถ้าแลกไว้1ล้านลิงกิตก็ 720,000 ใช่ไหมตอนนี้ก็ได้ 110,000 บาทเป็น 830,000 แล้ว เห็นไหมครับนี่คือการแลกเงินง่ายๆในช่วงที่โควิดแล้วเราก็เข้าไปซื้อเรื่องของสกุลเงินเนี่ยที่ผมบอกลิงกิตหรืออันนี้ก็เป็นยูโรหรือจะเป็นสกุลเงินใดๆคุณก็ลองเข้าไปดู นะครับลองเข้าไปดู นี่นะครับสกุลเงิน US Japan นะ GBP นะครับ เยอะแยะเลยนะครับลองไปดูได้นะฮะนิวซีแลนด์นี่ก็เป็นสกุลเงินที่คนชอบแลกเหมือนกันนะครับเพื่อเก็งกำไรนะ รัสเซียไม่ต้องแล้วนะครับ <laughs> รูเบิลนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้แล้วก็ตลาดทองคำนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับทุกคนก็เห็นโอกาสกันอยู่แล้วรู้จักกันดีอยู่แล้วซึ่งตอนนี้เนี่ยใกล้จะลงมาที่โลสุดแล้วนะครับ167 1678นะครับทองคำก็มีโอกาสร่วงมาถึงตรงนี้นะครับก็สามารถเก็บช้อนเก็บของกันได้กรณีเราลงทุนทองคำแท่งแต่ว่ายอมรับว่าทองคำเนี่ย ใช้เงินมหาศาลและมีความเสี่ยงในการเก็บรักษาด้วยนะครับกรณีที่เราเล่นเป็นทองคำแท่งเนาะส่วนคริปโตตอนนี้นะครับแค่รอครับมันต่ำมากแล้วครับแค่รอจังหวะการกลับตัวนะมันอาจจะซึมอย่างนี้ไปอีกเรื่อยๆเลยนะครับโอกาสที่จะร่วงหนักกว่านี้มีไหมก็มีแต่ไม่มากเท่าไหร่ นะครับไม่มากเท่าไหร่ลงต่ออีกผมว่าไม่เกิน 20% นั้นเอาแค่บิตคอยน์นะเหรียญอื่นๆเราคาดการณ์ไม่ได้หรอกนะครับบางทีก็ 80-90% ก็มีนะครับก็เอาแค่บิตคอยน์นี่ผมว่าลงไม่เกิน 20% สัก 12,000 US เนี่ย ผมว่าเยอะเยอะแล้วนะครับ จาก 27,000 เหลือ 12,000 นี่ผมว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้แล้ว นะครับเหลือ 22,000 เนี่ย มันยากแล้วต่ำกว่า 12,000 เพราะว่ายากแล้วนะครับสำหรับตลาดคริปโตเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับฝากเอาไว้ว่านี่คือรูปแบบการลงทุนนะครับมีมากมายเลยนะครับ1 2 3 4 5 5 ประเภทหลักๆนะครับเม็ดเงินในโลกนี้นะครับไหลเวียนอยู่แค่นี้นะครับไม่ไหลไปในสินทรัพย์อื่นถ้าบอกว่าไหลไปในพันธบัตรรัฐบาลนะครับก็พันธบัตรรัฐบาลต้องใช้อะไรล่ะสมมติอยู่ที่ประเทศสหรัฐคุณก็ต้องใช้ US แสดงว่าเงินก็เข้า US ไง แล้วก็ไปซื้อพันธบัตรฉะนั้นมันล็อกอยู่แล้วในตัว นะครับหรือถ้าบอกว่าพันธบัตรรัฐบาลไทยใช่ไหมครับก็จะไปเป็นหุ้นธนาคารไทย นะครับหุ้น SCB หุ้น กรุงเทพหุ้นกรุงศรีอย่างเงี้ยก็จะขึ้น ฉะนั้นมันก็เนี่ยแหละครับแฝงอยู่ในนี้ครับ5ตัวนี้แหละ พอนะครับนี่คือการลงทุนฝากศึกษาแล้วกันนะฝากศึกษาหา Exchange ให้ดีนะครับว่าเราจะลงทุนผ่าน Exchange ไหนผ่านช่องทางไหนผ่านธนาคารไหนนะครับอย่างคริปโตเนี่ยผมก็ใช้ Binance นะครับทองคำก็ถามว่าใช้ Binance ได้ไหมได้เหมือนกันนะ นี่ครับสกุลเงินนี้ back เป็นทองคำเลยเห็นไหม1698นะครับ PAXG เนี่ยนะครับนี่คือทองคำคริปโตนะครับก็คือสมมุติใครอยากลงทุนทองคำโดยที่ไม่ต้องซื้อทองคำแท่งแล้วมาฝากนะครับเราก็เล่นเป็นเนี่ย ผ่าน Exchange Binance สกุลเงินตัวนี้เลย USDT นะครับไปซื้อก็เท่ากับคุณได้ลงทุนทองคำไปในตัวเลยนะครับก็1698 อันนี้ 1707 นะฮะโอ้ราคาถูกกว่าด้วยซ้ำไป นะครับราคาถูกกว่าด้วยซ้ำไปแต่อย่าลืมว่าอันนี้เราอาจจะมีค่าธรรมเนียมอะไรเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับก็ศึกษาดีๆนะครับศึกษาดีๆก่อนที่จะลงทุนอะไรก็ตามนะครับส่วนสายซิ่งตอนนี้ใครบอกเบื่อๆอยากจะ ลงทุนเนี่ยก็ Olymp Trade ตัวนี้มีนะครับก็คล้ายๆบ่อนการพนันนะครับเป็นคาสิโนออนไลน์ที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับเพราะว่ามันมีความเสี่ยงเท่ากับคาสิโนเลยนะครับอันนี้คุณก็ ลองไปพิจารณากันเอาเองแล้วกัน Olymp Trade นี่คือสายซิ่งเนาะแต่อันนี้คือการลงทุนที่ถูกต้องแล้วก็ถูกกฎหมายนะครับคุณก็ไปศึกษากันเอาเองแล้วกันวันนี้ผมก็แค่มาเปิดโลกกว้างให้กับคุณว่าเราไม่ได้จะรอคอยคริปโตได้อย่างเดียวนะเรายังช้อนหุ้นได้ยังเล่นทองคำได้นะครับยังเล่นสกุลเงินได้อย่างของผมเนี่ย สกุลเงินผมไม่เล่นยูโรผมเล่นริงกิตเพราะว่าบ้านผมอยู่จังหวัดสงขลานะครับก็อยู่ ติดกับด่านชายแดนไทยมาเลเซียนะครับก็เลยนี่แหละผมซื้อบางทีซื้อนาฬิกาแบรนด์เนมอย่างเงี้ยครับ สมมติเมืองไทย 27,000 ข้ามชายแดนไทยไปนิดเดียว 15,000 อย่างเงี้ยครับ เพราะว่ามันปลอดภาษีนะ duty free นะครับก็คือปลอดภาษี 1 และ 2 ค่าเงินที่ถูกกว่าแพงกว่าเงี้ยก็สร้างกำไรให้เราได้นะครับแล้วก็ทองคำนี้ผมก็มีสะสมอยู่บางส่วนเล็กน้อยนะครับคริปโตตอนนี้ไม่มีถือเลยนะครับแล้วก็หุ้นตอนนี้กำลังรอช้อนอยู่นะครับส่วนดอลลาร์ถือเต็มมือเลยตอนนี้นะครับก็เดี๋ยวรอจังหวะขายออกเป็นเงินไทยแล้วเก็บกำไร36 37 38เดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งนะจะเป็นอย่างไรก็ต้องติดตามผ่านหน้าเพจคริปโตเคอเรนซีกันต่อไปนะครับชื่อว่าเพจคริปโตแต่ก็ไม่ได้ลงทุนคริปโตอย่างเดียวเดี๋ยวผมจะอัปเกรดการลงทุนอื่นๆเข้ามาให้ Exchange การลงทุนต่างๆเข้ามาให้เพิ่มเติมนะครับก็ติดตามกันต่อไปนะทุกวันเวลา 2 ทุ่มนะครับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ